สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ผมเอก ห้าสิบเก้า Auto นะครับ เราก็อยู่กันที่นี่เช่นเคยครับ โชว์รูมจำหน่ายรถมือสองครับ รถดีมีคุณภาพที่สำคัญราคาไม่แพงต้องที่นี่เลยครับ ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery นึกถึงรถมือสองนึกถึงเรานะครับ วันนี้ผมพามาอยู่กับเจ้า ToyotaAltis ตัวนี้เป็น ToyotaAltis ตัว หนึ่งจุดแปด S Sport ปี สองพันสิบสี่ สีขาวมุกนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ มีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวผมมาไล่เรียงเลย ไล่มาตั้งแต่ตัวสภาพรถสวยกริปแน่นอนนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโล ที่สำคัญเช็คศูนย์ตลอด มีประวัติศูนย์ บุ๊กครบกุญแจครบ รถสวยมือเดียวครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาเปิดมาเร้าใจมากๆ เพียงแค่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาท ผ่อนถูกๆแบบนี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดครับว่าคันนี้น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ป่าครับ เชิญครับ ตามผมมาดูในส่วนของตัวรายละเอียดสำหรับเจ้า ToyotaAltis ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น S Sport เพราะฉะนั้นเขาจะมีตัวชุดแต่งรอบคันมาให้นะครับ แล้วก็การตกแต่งต่างๆที่ต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านิดนึงนะครับ ไล่มาตั้งแต่ในส่วนของตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime มาให้แล้วเป็นแบบ แอล อี ดี ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ กระจังหน้าของเขาออกแบบมาค่อนข้างจะดุดัน ด้านบนเป็นเส้นโครเมียมลากยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายจรดฝั่งขวานะครับ ดุดันมากๆ ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับ ของเขาจะมีชุดสเกิร์ตมาให้ มาพร้อมกับตัวไฟ fog lamp หรือว่าไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะดุดันมากๆครับ เราไล่มาตั้งแต่ด้านหน้า เรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับสำหรับตัวด้านข้างตัวนี้นะเป็นตัว S Sport เพราะฉะนั้นตัวล้อแม็กของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายดุๆเลยนะครับ ยางก็ใช้กันอีกยาวๆนะครับ ตัวนี้มีชุดสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะครับ ตัวกระจกมองข้างเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวในตัวนะครับ คันนี้มีติดกันสาดมาให้ ตัวนี้มีประโยชน์มากๆในเวลาที่เราจะใช้งานนะครับ กรณีฝนตกอยากแย้มกระจกตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตัวเปิดประตูก็มีแถบโครเมียมคาดมาให้เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ เราเข้ามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ ขนาดความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ขนาดความจุของเขาคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ทำงานประสานกับชุดเกียร์ที่เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ของ Toyota นะครับ แน่นอนได้เครื่องแบบนี้ได้เกียร์ชุดนี้เข้าไปนะครับ อัตราเร่งเนี่ยจัดจ้านมากๆ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันนะครับ เฉลี่ยวิ่งอยู่ประมาณสัก สิบหก สิบเจ็ด โลลิตรเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับสภาพภายในห้องเครื่องของเขาก็สวยครับคันนี้นะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ รอยอาร์คต่างๆก็ยังอยู่ครบสภาพโดยรวมค่อนข้างสวยครับสำหรับคันนี้ ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวด้านหลังสำหรับเจ้า Altis คันนี้นะครับ แน่นอนตัวนี้เป็น S Sport เพราะฉะนั้นเขาจะมีชุดแต่งรอบคันมาให้นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายเขาติดตัวสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์หลังมาให้นะครับ ไล่มาตั้งแต่แนวกระจกหลังนะครับ ที่มีตัวไล่ฝ้าแล้วก็พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ กลับมานิดนึงในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นของ S Sport ตรงกลางเนี่ยจะเป็น diffuser นะครับลายคาร์บอน Kevlar มาพร้อมกับตัวปลายท่อมาให้นะครับ ตัวฝาหลังนะครับสามารถเปิดได้ที่ตัวรีโมทนะครับ มาเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอกับพื้นที่ในการใส่สัมภาระค่อนข้างกว้างมากๆในส่วนของตัว Altis นะครับ คันนี้นะรถน้ำมันล้วนๆไม่เคยติดแก๊สมานะครับ เมื่อเราเปิดตัวแผ่นรองด้านล่างขึ้นมา เราก็เจอกับตัวชุดยางอะไหล่ซึ่งล้อแม็กของเขาก็เป็นลายเดียวกับตัวล้อทั้งสี่ล้อด้านนอกนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็ยังอยู่ครบครับสำหรับตัวนี้ด้านหลังสภาพสวยน็อตไม่มีขยับเลยสำหรับเจ้า Altis คันนี้ครับ ครับผมตามผมมาดูในส่วนตัวภายในห้องโดยสารสำหรับเจ้า ToyotaAltis ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ของเขาเป็นตัว S Sport ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะครับ ให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต เราไล่มาตั้งแต่ตัวเบาะเลยดีกว่านะครับ ตัวเบาะของเขาเนี่ย cutting มาค่อนข้างสวยครับ เป็นแบบกึ่ง bucket seat นิดๆนะครับ ออกแบบมาสวยงามมากๆนะครับ หุ้มด้วยหนังแล้วก็เดินด้ายสีเทา รวมทั้งพวงมาลัยที่เป็นแบบหุ้มหนังด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราไล่มาในส่วนของตัวกระจกด้านข้างสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับกระจกฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเป็นแบบ jam protection นะครับ ป้องกันการหนีบแล้วก็เป็นแบบ one touch ด้วยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เป็นแบบ สาม ก้าน V shape นะครับ มีตัวเกียร์ paddle shift ด้านหลังมาให้นะครับ เพิ่มการขับขี่ทำให้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ของเขาเป็นแบบ Optitron นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบเรืองแสงสีฟ้านะครับ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยงาม แล้วก็สะดุดตามากๆนะครับ จอด้านล่างเป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ แสดงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ในส่วนของกิโลการขับขี่นะครับ จับเรือนไมล์ น้ำมันที่เหลืออยู่ แล้วก็สำหรับไมล์คันนี้นะอยู่แค่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับ เช็คศูนย์ตลอดนะครับ รถค่อนข้างจะสมบูรณ์ใช้งานดีนะครับ ในส่วนของหน้าจอด้านหน้านะครับ ออกแบบมาสวยงาม มาในส่วนของตัวแผงคอนโซลด้านหน้านะครับภายในของเขาออกแบบมาค่อนข้างเดี๋ยวดูเป็นสปอร์ตเพราะฉะนั้นทีมการตกแต่งต่างๆนะครับก็จะเป็นสีเงินตกแต่งด้วย ตัวสีดำที่ออกแบบมาคล้ายๆตัวคาร์บอนเคฟลานะครับสร้างอารมณ์ความเป็นสปอร์ตบ้างยิ่งขึ้นนะครับ ตัวจอเครื่องเสียงนะครับของเขาเปลี่ยนมาเป็นของ Pioneer นะครับหน้าจอแบบทัชสกรีนมานะครับให้ซุ้มเสียงค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ แล้วก็แอร์ตัวนี้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับหน้าจอแบบดิจิตอลแสงสีฟ้านะครับเข้ากับตัวเรือนไมล์นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆที่เขาให้มาก็ค่อนข้างครบครันครับ ยู เอส บี มีมาให้ เอ ยู เอ็กซ์ มามีมาให้นะครับ ด้านล่างก็เป็นในส่วนของชุดเกียร์อัตโนมัตินะครับเกียร์แบบขั้นบันไดเข้าออกง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือการตกแต่งต่างๆภายในห้องโดยสารเนี่ย ค่อนข้างดูเป็นสปอร์ตนะครับในระบบของความปลอดภัยที่เขาให้มาในส่วนของตัวถุงลมนิรภัยก็มีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างดูรอบๆคันไปแล้วดูภายในกันไปแล้วสำหรับ ToyotaAltis ตัวนี้น่าสนใจใช่ไหมครับกับราคาเปิดมาเพียงแค่ สี่แสนกับ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองฝากไว้หนึ่งคันสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับหารถไว้ใช้งานอยู่สภาพดีๆนะครับไว้ใจได้ในส่วนของค่าแรงค่าอะไหล่นะครับก็ต้องตัวนี้เลย ToyotaAltis หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับกับราคา สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 สอง หก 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 ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยมีพนักงานรอคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับสำหรับโชว์รูมของเรานะครับมีที่นี่เดียวเดียวครับ ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ใกล้ๆกับตลาดปฐวิกรณ์ครับเปิดกันทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะครับนัดหมายเข้ามาทดลองขับได้นะครับกับอีกสองช่องทางผมฝากไว้หน่อยหน้าเพจ Facebook นะครับของเรา ห้าสิบเก้า Auto Car Gallery กดติดตามไว้นิดหนึ่งแล้วก็ ฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ห้าสิบเก้า Auto Channel ในช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะมีรถสวยๆแบบนี้มานำเสนอในโอกาสต่อๆไปวันนี้ฝากไว้หนึ่งคันสำหรับ ToyotaAltis ครับ